ส่องประวัติ นุ้บชนัญดาทวีสิน ลูกสาวสุดรักนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ทายาทแสนสิริดีกรีไม่ธรรมดา เศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทย ในงานพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่ทำการพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 หลายๆ คนได้เห็นภาพครอบครัวของนายเศรษฐาทวีสินทั้งแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินหรือหมออ้อม สตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผิวพรรณและนุกชนัญดาทวีสินลูกสาวคนเล็กของนายเศรษฐาทวีสินที่มีหน้าตาละไม้คล้ายพ่อมากที่สุดมาร่วมพิธีด้วย ขาดเพียงแต่ลูกชายคนโต นอบนภัสทวีสิน และลูกชายคนกลาง แนบวรัตน์ทวีสิน ที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาว ในบรรยากาศเรียบง่ายที่สวนเซ็นทรัลพาร์คมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2565 สำหรับโปรไฟล์ของนุกชนัญดาทวีสินน้องเล็กคนสุดท้อง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านประสาทวิทยาและพฤติกรรมจากบาร์นาร์ดคอลเลจซึ่งเป็นวิทยาลัยสตรีเอกชนสังกัดโคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้และปริญญาโทด้าน School of Social Work จากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ทั้งนี้ชื่อของนุกชนัญดาทวีสินเป็นที่ฮือฮาในวงการธุรกิจและวงการการเมืองเมื่อนายเศรษฐา ทวีสินเจ้าพ่ออสังหาหมื่นล้านอดีตประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทแสนสิริจำกัด มหาชน หรือสิริได้โอนหุ้นสามัญทั้งหมดที่ถืออยู่ 4.44% หรือ 661,2,734 หุ้นในบมจ.แสนสิริให้กับนุกชนัญดาทวีสินเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2566 เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและมาทำงานการเมืองอย่างเต็มตัว ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นทำให้สปอตไลท์สาดส่องมาที่เศรษฐีคนใหม่ของประเทศไทย นุกชนัญดาทวีสินที่ได้รับหุ้นจากพ่อบังเกิดเกล้าในวัยอายุ 28 ปี